เราไปต่อกันในหมวดที่ 2 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในชุดที่ 2 กันต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะพาตะลุยโจทย์ข้อสอบวิชาประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ชุดที่ 2 นะคะ ในชุดนี้จะเริ่มต้นจากข้อ 46 ถึงข้อ 85 นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มลุยกันเลยค่ะ
เช่นเคยนะคะ กรอกที่อยู่อีเมลค่ะ ใส่ชื่อสกุลนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มทำข้อสอบกันเลยค่ะ
ข้อ 46 นายเก่งสั่งให้นายนัทลูกจ้างขับรถ ซึ่งเอาประกันภัยไว้กับบริษัทโชคดีประกันภัยจำกัดไปส่งสินค้า ปรากฏว่ารถคันดังกล่าวได้ชนบ้านนายหน่อยได้รับความเสียหาย นายหน่อยมีสิทธิ์เรียกร้องจากผู้ใดบ้างนะคะกไก่ค่ะ นายเก่งนะคะ ขอไข่ นายนัทค่ะ คอควาย บริษัทโชคดีประกันภัยจำกัด งองูถูกทุกข้อนะคะ ข้อนี้ตอบงอนะคะ ถูกทุกข้อ สามารถเรียกร้องได้จาก นายจ้าง ลูกจ้าง แล้วก็บริษัทประกันภัยค่ะ
ข้อ 47 ผู้เอาประกันภัยจะบอกเลิกสัญญาประกันภัยกับใครได้บ้างกไก่ ตัวแทนประกันภัย ขอไข่ ผู้จัดการสาขา คอควาย ผู้รับประกันภัย งองู สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ตอบคอนะคะ ผู้รับประกันภัยค่ะ ข้อ 48 กรณีใดบ้างที่ผู้รับประกันภัยบอกล้างสัญญาประกันภัยไม่ได้กไก่ ผู้เอาประกันภัยไม่เปิดเผยข้อความจริงในสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญของสัญญา ขอไข่ ผู้เอาประกันภัยแถลงข้อความอันเป็นเท็จในสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญของสัญญา คอควาย บริษัทรู้ข้อเท็จจริงนั้นอยู่ก่อนแล้ว แต่ยังได้รับประกันภัยไว้ งองูไม่มีข้อถูก ข้อนี้ตอบคอควายนะคะ กรณีที่ผู้รับประกันบอกล้างสัญญาไม่ได้ก็คือ บริษัทรู้ข้อเท็จจริงนั้นอยู่ก่อนแล้ว แต่ยังได้รับประกันภัยไว้ค่ะ ข้อ 49 วัตถุที่เอาประกันภัยได้คือข้อใดกไก่ บุคคลนะคะ ขอไข่ทรัพย์สินค่ะ คอควาย ความรับผิดตามกฎหมาย งองูถูกทุกข้อ ข้อนี้งองูนะคะ ข้อ 50 สัญญาประกันภัยค้ำจุนคือข้อใดกไก่ สัญญาประกันภัยซึ่งผู้รับประกันภัยตกลงว่าจะชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่บุคคลอีกคนหนึ่งในนามของผู้เอาประกันภัย ขอไข่ สัญญาประกันภัยซึ่งผู้รับประกันภัยตกลงว่าจะชดใช้วัตถุที่เอาประกันภัย คอควาย สัญญาประกันภัยซึ่งผู้รับประกันภัยตกลงว่าจะชดใช้ความเสียหายของบุคคลภายนอก งองูถูกทุกข้อค่ะ คำตอบที่ถูกที่สุดก็คือกไก่นะคะ สัญญาประกันภัยซึ่งผู้รับประกันภัยตกลงว่าจะชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่บุคคลอีกคนหนึ่งในนามของผู้เอาประกันภัยค่ะ 51 ผู้รับประกันภัยจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนตามข้อใด กไก่ เพื่อจำนวนวินาศภัยอันแท้จริง ขอไข่ เพื่อความบุบสลายอันเกิดแก่ทรัพย์สิน ซึ่งได้เอาประกันภัยไว้เพราะได้จัดการตามสมควร เพื่อป้องกันความวินาศภัย คอควาย เพื่อบรรดาค่าใช้จ่ายอันสมควร ซึ่งได้เสียไปเพื่อรักษาทรัพย์สินซึ่งเอาประกันภัยไว้นั้นมิให้วินาศ งองูถูกทุกข้อ ข้อ 51 ตอบงอนะคะ ถูกทุกข้อค่ะ ข้อ 52 การชดใช้ค่าสินไหมทดแทน กระทำด้วยวิธีใด กไก่ จ่ายเป็นตัวเงินนะคะ ขอไข่ จัดซ่อมแซมให้กลับสู่สภาพเดิม คอควาย จัดการหาของทดแทน งองูถูกทุกข้อ ตอบงอถูกทุกข้อนะคะ ข้อ 53 หน้าที่สำรวจความเสียหายเป็นหน้าที่ของใคร กไก่ ผู้รับประกันภัย ขอไข่ พนักงานสอบสวน คอควาย ผู้เอาประกันภัย งองู นายหน้าประกันภัย ข้อนี้ผู้สำรวจก็คือผู้รับประกันภัย ตอบกอไก่นะคะ ข้อ 54 การคืนเบี้ยประกันภัยจะทำได้ในกรณีใด กไก่ ผู้รับประกันภัยบอกเลิกสัญญาประกันภัย ขอไข่ ผู้เอาประกันภัยบอกเลิกสัญญาประกันภัย คอควาย ผู้รับผลประโยชน์บอกเลิกสัญญาประกันภัย งองู ถูกทั้งข้อกอและข้อขอ ข้อนี้ตอบงอนะคะ ถูกทั้งกอและขอ คือผู้รับประกันภัยบอกเลิกสัญญาประกันภัย และผู้เอาประกันภัยบอกเลิกสัญญาประกันภัยค่ะ ข้อ 55 หลักการเฉลี่ยจะใช้ได้ในกรณีใดบ้าง กไก่ มีกรมธรรม์ประกันภัย 2 ฉบับขึ้นไป ขอไข่ คุ้มครองวัตถุที่เอาประกันภัยชนิดเดียวกัน คอควาย คุ้มครองภัยชนิดเดียวกัน งองู ถูกทุกข้อ ข้อนี้ตอบงองูนะคะ ถูกทุกข้อค่ะ ข้อ 56 รายการใดที่อาจไม่ต้องระบุในกรมธรรม์ประกันภัยก็ได้ กไก่ วัตถุที่เอาประกันภัย ขอไข่ จำนวนเงินที่เอาประกันภัย คอควาย วันทำสัญญาประกันภัย งองู ชื่อผู้รับผลประโยชน์ ข้อนี้ตอบงองูนะคะ ชื่อผู้รับผลประโยชน์ค่ะ 57 กรณีใดบ้างต่อไปนี้ที่สัญญาประกันภัยไม่คุ้มครอง กไก่ ผู้เอาประกันภัยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ขอไข่ ผู้เอาประกันภัยทุจริต คอควาย ผู้เอาประกันภัยไม่ชำระเบี้ยประกันภัย งองู ถูกทั้งข้อกอและข้อขอ ตอบงองูนะคะ ถูกทั้งข้อกอและข้อขอ 58 สัญญาประกันภัยที่ผู้รับประกันภัยจะรับช่วงสิทธิ์ไม่ได้ กไก่ ประกันภัยรถยนต์ ขอไข่ ประกันอัคคีภัย คอควาย ประกันภัยเบ็ดเตล็ด งองู ประกันชีวิต ตอบ งอนะคะ ประกันชีวิตค่ะ 59 สัญญาประกันภัยซ้ำซ้อน ข้อใดที่ถือว่าทำพร้อมกัน กไก่ ทำปีเดียวกัน ขอไข่ ทำเดือนเดียวกัน คอควาย ทำสัปดาห์เดียวกัน งองู ทำวันเดียวกัน ตอบ งองูนะคะ ทำวันเดียวกันค่ะ ข้อ 60 สัญญาประกันภัยใดที่ไม่ผูกพันคู่สัญญา กไก่ สัญญาประกันภัยที่ผู้รับประกันภัยเป็นเจ้าของทรัพย์สินที่เอาประกันภัย คควาย สัญญาประกันภัยที่ผู้รับประกันภัยไม่มีส่วนได้เสียในทรัพย์สินที่เอาประกันภัย คควาย สัญญาประกันภัยที่ผู้เอาประกันภัยเป็นเจ้าของทรัพย์สินที่เอาประกันภัย งองู สัญญาประกันภัยที่ผู้เอาประกันภัยไม่มีส่วนได้เสียในทรัพย์สินที่เอาประกันภัย ข้อ 60 ตอบงองูนะคะ สัญญาประกันภัยที่ผู้เอาประกันภัยไม่มีส่วนได้เสียในทรัพย์สินที่เอาประกันภัยค่ะ ข้อ 61 หลักการจ่ายค่าสินไหมทดแทน จะสัมพันธ์กับหลักการในข้อใดมากที่สุด กไก่ หลักการชำระเบี้ยประกัน ขไข่ หลักการคำนวณเบี้ยประกันภัย คควาย หลักการรับช่วงสิทธิ์ งองู หลักการชดใช้ค่าเสียหายตามความจริง และไม่เกินจำนวนเงินเอาประกันภัย ตอบงอนะคะ หลักการชดใช้ค่าเสียหายตามจริง แต่ไม่เกินเงินเอาประกันภัย ข้อ 62 การจ่ายค่าสินไหมทดแทนของผู้รับประกันภัยในกรณีใดบ้าง ไม่อาจรับช่วงสิทธิ์ได้ กไก่ สำคัญผิดในกรณีมีส่วนได้เสียในวัตถุที่เอาประกันภัย ขไข่ สำคัญผิดว่ากรมธรรม์ประกันภัยมีผลบังคับใช้ในขณะที่เกิดวินาศภัย คควาย การจ่ายค่าสินไหมทดแทนโดยไม่มีความรับผิดตามสัญญาประกันภัย งองูถูกทุกข้อ ข้อ 62 ตอบงองูนะคะ ถูกทุกข้อค่ะ ข้อ 63 หลักสุจริตต่อกันอย่างยิ่งตามกฎหมายประกันภัย หมายถึงการกระทำของผู้ใด กไก่ ตัวแทนประกันภัย ขไข่ ผู้เอาประกันภัย คควาย ผู้รับประโยชน์ งองู นายหน้าประกันภัย ตอบขอนะคะ ผู้เอาประกันภัยค่ะ ข้อ 64 ข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของผู้เอาประกันภัย กไก่ เปิดเผยข้อความจริงในส่วนซึ่งเป็นสาระสำคัญของสัญญาประกันภัย ขไข่ ป้องกันทรัพย์สินไม่ให้เกิดความเสียหายตามที่สมควรจะต้องกระทำ คควาย บอกกล่าวความเกิดวินาศภัยในทันทีที่สามารถกระทำได้ งองู รับช่วงสิทธิ์ในการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน ข้อ 64 ตอบงอนะคะ รับช่วงสิทธิ์ในการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนค่ะ ข้อ 65 กฎหมายเกี่ยวกับการประกันภัยมีความเกี่ยวข้องกับกฎหมายใดมากที่สุด กไก่ การพนันขันต่อ ขไข่ ละเมิด คควาย ครอบครัว งองู มรดก ตอบขอนะคะ ละเมิดค่ะ ข้อ 66 บุคคลใดมีหน้าที่ชำระค่าเบี้ยประกันตามกฎหมาย กไก่ ผู้รับประโยชน์ ขไข่ ผู้รับประกันภัย คควาย บุคคลภายนอกผู้กระทำผิด งองู ผู้เอาประกันภัย ตอบงอนะคะ ผู้เอาประกันภัยค่ะ 67 บุคคลใดมีหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามกฎหมายกไก่ผู้รับประกันภัย ขอไข่ตัวแทนประกันภัย คอควายผู้รับประโยชน์ งองูนายหน้าประกันภัย ตอบกนะคะ ผู้รับประกันภัยค่ะ ข้อ 68 บุคคลใดมีสิทธิ์ได้รับชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามกฎหมายกไก่ผู้เอาประกันภัย ขอไข่ผู้รับประโยชน์ คอควายผู้เสียหาย งองูถูกทุกข้อ ตอบงอนะคะ ถูกทุกข้อค่ะ ข้อ 69 ผู้เอาประกันภัยตามกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์เสียชีวิต สัญญาประกันภัยดังกล่าวสิ้นสุดหรือไม่กไก่ สิ้นสุด บริษัทประกันต้องคืนค่าเบี้ยประกันภัย ขอไข่ ไม่สิ้นสุดตกทอดแก่ทายาทผู้รับโอนรถยนต์ดังกล่าว คอควาย ผู้รับประกันภัยเป็นผู้พิจารณา งองูไม่มีข้อใดถูก ข้อนี้ตอบขอไข่นะคะ ไม่สิ้นสุดตกทอดแก่ทายาทผู้รับโอนรถยนต์ดังกล่าวค่ะ ข้อ 70 กรณีใดที่สัญญาประกันภัยไม่มีผลผูกพันคู่สัญญากไก่ ผู้เอาประกันภัยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ขอไข่ ผู้เอาประกันภัยจงใจทำให้ทรัพย์สินเสียหาย คอควาย ผู้เอาประกันภัยไม่มีส่วนได้เสียในทรัพย์สินที่เอาประกันภัย งองูถูกทุกข้อ ตอบคอนะคะ ผู้เอาประกันภัยไม่มีส่วนได้เสียในทรัพย์สินที่เอาประกันภัยค่ะ ข้อ 71 กรณีใดที่ผู้รับประกันภัยทรัพย์สินไม่ต้องรับผิดตามสัญญาประกันภัยกไก่ ผู้เอาประกันภัยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงทำให้ทรัพย์สินเสียหาย ขอไข่ บุคคลภายนอกทุจริตทำให้ทรัพย์สินเสียหาย คอควาย บุคคลภายนอกจงใจทำให้ทรัพย์สินเสียหาย งองูถูกทุกข้อ ตอบกนะคะ ผู้เอาประกันภัยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงทำให้ทรัพย์สินเสียหายค่ะ ข้อ 72 กรณีใดที่ผู้รับประกันภัยรถยนต์ไม่ต้องรับผิดตามสัญญาประกันภัยกไก่ ผู้เอาประกันภัยประมาทเลินเล่อทำให้รถยนต์เสียหาย ขอไข่ ผู้รับประโยชน์ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงทำให้รถยนต์เสียหาย คอควาย บุคคลภายนอกจงใจทำให้รถยนต์เสียหาย งองู ถูกเฉพาะข้อกและข้อขอ ตอบขอไข่นะคะ ผู้รับผลประโยชน์ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงทำให้รถยนต์เสียหายค่ะ ข้อ 73 กรณีใดที่ผู้รับประกันภัยทรัพย์สินไม่ต้องรับผิดตามสัญญาประกันภัยกไก่ ผู้เอาประกันภัยประมาทเลินเล่อทำให้ทรัพย์สินเสียหาย ขอไข่ ผู้รับประโยชน์ประมาทเลินเล่อทำให้ทรัพย์สินเสียหาย คอควาย ผู้รับประโยชน์ทุจริตทำให้ทรัพย์สินเสียหาย งองูถูกทุกข้อ ตอบคอควายนะคะ ผู้รับประโยชน์ทุจริตทำให้ทรัพย์สินเสียหายค่ะ ข้อ 75 กรณีใดที่ผู้รับประกันภัยทรัพย์สินไม่ต้องรับผิดตามสัญญาประกันภัยกไก่ ผู้เอาประกันภัยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงทำให้ทรัพย์สินเสียหาย ขอไข่ ผู้รับประโยชน์ทุจริตทำให้ทรัพย์สินเสียหาย คอควาย ผู้เอาประกันภัยทุจริตทำให้ทรัพย์สินเสียหาย งองูถูกทุกข้อ ตอบงอนะคะ ถูกทุกข้อค่ะ ข้อ 76 สัญญาประกันภัยค้ำจุน คุ้มครองอะไรกไก่ คุ้มครองทรัพย์สินที่เอาประกันภัยขอไข่ คุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอกคอควาย คุ้มครองความรับผิดของผู้เอาประกันภัย งองู คุ้มครองความรับผิดผู้รับประกันภัย ตอบคอควายนะคะ คุ้มครองความรับผิดของผู้เอาประกันภัยค่ะ ข้อ 77 ตัวอย่างของความไม่สมประกอบในเนื้อวัตถุที่เอาประกันภัยคือข้อใดกไก่ อาคารถล่มเนื่องจากสัดส่วนของปูนที่ไม่ได้มาตรฐาน ขอไข่ นุ่นหรือปอที่เก็บไว้ในโกดังถูกไฟไหม้ที่ลุกลามมาจากหญ้าแห้งที่ติดไฟนอกโกดัง เพราะโกดังไม่มีกำแพงกั้นไฟ คอควาย ถูกทั้งกและขอ งองู ผิดทั้งกและขอ ตอบกไก่นะคะ อาคารถล่มเนื่องจากสัดส่วนของปูนที่ไม่ได้มาตรฐานค่ะ ข้อ 78 สัญญาประกันภัยมีลักษณะอย่างไรกไก่เป็นสัญญาทางแพ่ง ขอไข่เป็นสัญญาต่างตอบแทน คอควายเป็นสัญญาที่ลงลายมือชื่อฝ่ายเดียวสามารถฟ้องร้องบังคับคดีได้ งองูถูกทุกข้อ ข้อนี้ตอบกนะคะ เป็นสัญญาทางแพ่งค่ะ ข้อ 80 ผู้รับประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัยต้องมีส่วนได้เสียในเหตุที่เอาประกันภัยด้วยหรือไม่กไก่ ผู้รับประโยชน์จะเป็นใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีส่วนได้เสียในเหตุที่เอาประกันภัย ขอไข่ ต้องมีส่วนได้เสียในเหตุที่เอาประกันภัยเพราะกฎหมายกำหนดไว้ คอควาย ถ้าไม่มีส่วนได้เสียในเหตุที่เอาประกันภัย สัญญาจะตกเป็นโมฆียะ งองู ไม่มีคำตอบใดถูก ตอบกนะคะ ผู้รับผลประโยชน์จะเป็นใครก็ได้ค่ะ ข้อ 81 ลักษณะสำคัญของสัญญาประกันภัยคือ กไก่ผู้เอาประกันภัยต้องมีส่วนได้เสียในเหตุที่เอาประกันภัย ขอไข่ ผู้เอาประกันภัยไม่จำเป็นต้องมีส่วนได้เสียในเหตุที่เอาประกันภัย คอควาย ผู้รับประโยชน์ต้องมีส่วนได้เสียในทรัพย์สินที่เอาประกันภัย งองู เป็นสัญญาพนันขันต่อว่าทรัพย์สินของผู้เอาประกันภัยจะเสียหายเมื่อใด ตอบกนะคะ ผู้เอาประกันภัยต้องมีส่วนได้เสียในเหตุที่เอาประกันภัยค่ะ ข้อ 82 คำกล่าวที่ว่าสัญญาประกันภัยเป็นสัญญาต่างตอบแทนถูกต้องหรือไม่กไก่ไม่ถูกต้อง ขอไข่ถูกต้อง คอควายไม่ถูกต้อง เพราะที่ถูกเป็นสัญญาฝ่ายเดียว งองูไม่ถูกต้องเพราะที่ถูกเป็นสัญญาระหว่างผู้เอาประกันภัย ผู้รับประกันภัยและผู้รับประโยชน์นะคะ ข้อ 82 ตอบขอค่ะ ถูกต้อง เป็นสัญญาต่างตอบแทนค่ะ ข้อ 83 หลักการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามสัญญาประกันวินาศภัยคือกไก่ชดใช้ตามความเสียหายที่แท้จริง ขอไข่ชดใช้ความเสียหายที่แท้จริงแต่ไม่เกินกว่าจำนวนเงินเอาประกันภัย คอควายชดใช้เป็นจำนวนเงินแน่นอนตามจำนวนเงินซึ่งเอาประกันภัยไว้ งองูชดใช้ตามที่ผู้รับประกันเห็นสมควร ตอบขอนะคะ ชดใช้ตามความเสียหายที่แท้จริงแต่ไม่เกินกว่าจำนวนเงินเอาประกันภัยค่ะ ข้อ 84 สัญญาประกันภัยเป็นสัญญาต่างตอบแทนหมายความว่ากไก่ ผู้เอาประกันภัยมีหน้าที่ต้องส่งเบี้ยประกันภัย แต่ผู้รับประกันภัยไม่มีหน้าที่ใดๆ ขอไข่ ผู้รับประกันภัยมีหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน แต่ผู้เอาประกันภัยไม่มีหน้าที่ใด คอควาย ผู้เอาประกันภัยมีหน้าที่ต้องส่งเบี้ยประกันภัย และขณะเดียวกันผู้รับประกันภัยมีหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน กรณีวินาศภัยเกิดขึ้น งองู ถูกเฉพาะข้อขอและข้อคอนะคะ ตอบคอค่ะ ผู้เอาประกันภัยมีหน้าที่ต้องส่งเบี้ยประกันภัย และขณะเดียวกันผู้รับประกันภัยมีหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนกรณีวินาศภัยเกิดขึ้นนะคะ ข้อ 85 นะคะ สัญญาประกันภัยเป็นสัญญาที่ต้องอาศัยความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันอย่างยิ่ง ท่านเห็นว่าถูกต้องหรือไม่กไก่ถูกต้องเพราะเป็นหน้าที่ของผู้เอาประกันภัย ขอไข่ไม่ถูกต้องเพราะเป็นหน้าที่ของผู้รับประกันภัย คอควายถูกต้องเพราะเป็นหน้าที่ของผู้รับประโยชน์ งองูไม่ถูกต้องเพราะเป็นหน้าที่ของผู้รับประกันภัยที่ต้องระมัดระวังตนเอง ตอบข้อ 85 นะคะ ตอบกค่ะ ถูกต้องเพราะเป็นหน้าที่ของผู้เอาประกันภัยค่ะ
หลังจากที่เราทำข้อสอบเสร็จแล้วเราก็กดส่งเพื่อที่จะดูคะแนนนะคะ เป็นไงบ้างคะทำข้อสอบครบ 2 ชุดแล้ว หวังว่าท่านสมาชิกที่เตรียมตัวสอบอยู่นะคะ ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับวิชาประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มากพอสมควรนะคะ ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจเนาะเราก็กลับไปทบทวนได้อีกเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นเฉลยเป็นแค่ไกด์นำทางนะคะ อยู่ที่เราแล้วนะคะว่าจะนำความรู้เข้าไปสอบได้มากแค่ไหนเป็นกำลังใจให้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ หลังจากที่ได้ทดลองทำข้อสอบจริง ไม่ได้ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะสำหรับเพื่อนๆที่ ลองทำแล้วยังได้คะแนนไม่เป็นที่พอใจ ให้ทำซ้ำใหม่อีกรอบ หรือหลายๆรอบก็ได้ค่ะ เพราะข้อสอบของเราสามารถทำซ้ำได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ พยายามต่ออีกนิดค่ะ พยายามทำให้ครบทั้ง 8 หมวด และครบทุกชุด เพื่อที่จะให้เราได้เจอข้อสอบที่หลากหลาย ช่วยให้เราวิเคราะห์ข้อสอบได้ง่ายขึ้น เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ